ซุปตาค่ะซุปตาเป็นไงบ้างคะจะมาเตะบอลเป็นไงบ้างคะ
ยังไม่หายแล้วพี่ผัดต้องไป
โซ่ จะได้ โซ่จะได้กี่ประตู
ผมวิ่งไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมนึกว่าสนามบอล7 คน
บ้า
12อ่ะ โอ้
โซ่โซ่โซ่
โอ้พี่นิดเหรอ ยังไงให้มันไม่สะท้อนวะ สะท้อนเหมือนกันแหละ
น้องเห็นแล้วยัง
น้องเห็นแล้วเมื่อกี้ส่งสองนิ้วกันให้
ตอนนี้คู่ชิงชนะเลิศก็ยังคงเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ ตอนนี้ ทีมซ็อกเกอร์ซักได้ฟรีคิก
เหมือนเป็นภาพ insert เลย
ตัวอะไร
เป็นไรนะ
วินวิน
ข้าวหมกไก่สุชาดาข้าวหมดแล้วเหรอ
มันมีเหมือนมีอะไรวิ่ง
เหมือนเป็นภาพแบบว่า
บอลเล่นอยู่บนหัวเลยอะ จุดนั้น
เป็นภาพ insert แบบว่า ทำยังไง
อยู่ประชาชื่น เลยปั๊มปตทไปไหนนะครับอย่าเข้า
ไม่แล้ว
ร้าน
ถ้าเกิดว่า ใครถ่ายคลิป
ชูนิ้วแบบนี้เนี่ยน่ารัก
เหยียบครับหมูกรอบลงไป จะเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบผม
บอกมือดิพี่บอกมือ ไม่มอง
มันไม่เห็นจริงเหรอเนี่ยไม่
ไม่มอง
ไม่แม้แต่จะมอง
นักบอลก็สีเสื้อแบบสดเลยอีก
เหลืองน้ำเงินน่ะ
ทำยังไงไม่ให้มันสะท้อนเนี่ย
มันไม่ได้อยู่แล้วมันขึ้นไปกระจก
มันไม่สะท้อนไม่ได้ตรงเนี้ย ต้องรอโอกาสที่เขาไม่วิ่งอ่ะ
เราโอกาสที่ไม่มีนักบอลอยู่บนหัวเรา
ก็ไม่หันหน้า
ช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้ยเป็นเงาเป็นยาวมาก
ทำไมต้องถือกล้องเอียงอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ถือ
ก็กล้องมันไม่เอียง
อะไร
เออ
ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือดำรงรักนะครับใกล้จะพร้อมบริการและรอน้ำซุปเดือดครับ อีกสัก2 ชั่วโมงน่าจะเดือดได้ ไม่ถึง ชั่วโมง50ครับ พี่โออีกยัง โอ้โหแล้วจะเล่นไหว
มีคนวิ่งตรงหน้าน้องพอดี
ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศข้างบนคึกคักกว่าข้างล่างนะครับ
ครับน้องเขารอดูคอนเสิร์ตครับ
ข้างบนนี่ รอดูคอนเสิร์ตอยู่ครับผม เดี๋ยวก็ฟังไบร์ทที่ลงพรไปก่อนสัก2 เพลงเลยนะครับ
ขอเป็นพี่หนูมิเตอร์
ได้ไหม
ยานมาก
โอ้นี่แฟนคลับของ น้องไบร์ทกับน้องโซ่เนี่ยทำให้บรรยากาศที่สนามจุ๊บคึกคักมากนะฮะ
สูสีกับแฟนคลับในใส่
ใช่แฟนคลับในไซก็ยังเหนียวแน่นครับผม
โอ้โหแล้วปาล์มอยู่ไหนเนี่ยพ่อไปเข้าคิวต่อกินในไซ
อีกแล้วเหรอไอ้ปานี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย
นะ
ไม่ดูแลพ่อแม่เลย
ห่วงเล่นบอลใช่ไหมปาล์มโอ้โห
อ๋อเหรอห่วงเล่นบอลอีก
แล้วเล่นกองหลังก็วิ่งไล่ไม่ทันเขาดูสิเบอร์ 9 เอาแล้ววิ่งหน้าตั้งแล้ว
เอาเรียบร้อย เอาละครับน้องไบร์ทน้องโซ่ได้ชุดแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมชุดลงมาเลยนะครับ ลงเป็น11คนแรกเลยน้องไบร์ทกับโซ่
โอ้
น้องไบร์ทกับโซ่ยังนั่งเฉยๆอยู่เลยค่ะชิลครับน้องไบร์ทกับโซ่ยังไม่ได้
ได้ครับ
ได้ครับพี่มาศครับเชิญเลยครับ
ช่างเข้า พี่มาบอกจะแต่งชุดเทวดามาเป็นประตูครับโอ้โห
พี่มาศ อะไรครับชุดเทวดาเลยครับอุ้ยจะดีครับ โอ้พี่มาศอย่านะ เหรอไม่เข้าเลยใช่ไหม
มันฟังไม่รู้เรื่องไหม
โอ้โห อ่ะพี่ได้โอ้ดีครับสวัสดีครับ
ใส่เสื้ออะไรเสื้อจะไปใส่เสื้อ สีเขียวเหรอ สีเขียวสะท้อนแสง
อ้าว
อ๋อทีมนี้ดิทีมที่เห็นอยู่เนี่ย
เข้าไปยัง ยิงเข้าไปแต่ไม่เข้า
เข้าป่ะ
ยิงเข้าไปแต่ไม่เข้า
โอ้ ลูกนี้ต้องชมการสกัดของน้องปาล์มเลยครับโอ้โหสามารถที่จะช่วยเซฟทีมไว้ได้อย่างดีครับ
อีกแล้ว
เกี่ยวป่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวความเข้ากับประตู
เออ
โอ้โหแล้วให้ผู้สา